Tourist Gangster ที่คอยแนะนำสถานที่เที่ยว กิน ดื่ม และหนุ่มหล่อพ่อค้าแซ่บพร้อมสโลแกนสินค้าน่าใช้จากสปอนเซอร์ใจดีที่ไม่มีตัวตน เทยเที่ยวไทย
Yo, stop YouTube stop! Yo, what's up, YouTuber?
โชว์อะไรคะคุณ
I'm so glad I'm coming to Bangkok this summer. No, no, yo, my yay. Yo, my
เอ๊ะ
โชว์อะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นการแรปหรือว่าเป็นการร้องเพลงอะไรคะ
หรอจะจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะแก
กะ ทำไมมันคุ้นๆ
อ่าสวัสดีทุกคนค
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ
เก้าอี้ว่างนี่คือได้บัตรไม่มาหรือไปฉี่แล้วยังไม่กลับคะ
โทรเรียกด่วนเลยนะคะความบรรลัยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ
นะคะ ใช่
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีใครอายุต่ำกว่า สิบแปด หรือว่าพาลูกเด็กเล็กแดงมาไหมคะ
ค่ะ
ไม่มี
รบกวนอุดค่ะ
อุดหูไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดคำหยาบรัวๆเลยค่ะ
พาลูกมาด้วยรบกวนอุดหูไว้นะคะ
คนที่เราคนที่เราคำนึงไม่น่าใช่เด็กนะคะ เป็นเจ้าของงานมากกว่านะคะ ที่ไม่น่าจะให้เราพูดคำหยาบได้ในที่นี้
<laughs> ค่ะแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะกอล์ฟนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะจตุรงค์มกจกค่ะ
ซึ่งซึ่งยังไงเขาเชื่อด้วยว่าใช่
ก็ใช่ โอ้ เดี๋ยวนี้แต่งหญิงแล้วเหรอ
ค่ะ
ก๊อตจิค่ะ
สวัสดีค่ะเชอร์เบลจากสื่อลิษยาค่ะ
โอ้
โอ้โห
หูหาหูหาเลยล่ะปอมแปมค่
ดาวดาว
ค่ะ
ะ อ่ะพวกเราสามคนนะคะจากชิงร้อยชิงล้าน ชาชาชาอะไรนะ
หม่ำเท่
อันนั้นหม่ำเท่ง
ซันชัยเดย์
งโหน่ง
โหน่ง
หลายคนชอบมาคิดว่าเราไปไหนต้องไปด้วยกัน
ถูก
ค่ะ
ดิฉันไปเดินกับพ่อกับแม่ยังถามเลยว่ากอบกับป๋อมแปมไม่มาเหรอ
ต้อง
เห็นเห็นพ่อฉันหัวล้านเหรอคะ
ใช่หลายครั้งที่ฉันลงมาจากคอนโดของดิฉันเองคนก็มาถามว่าพี่สองคนไม่มาด้วยเหรอคะก็เลยบอกว่ามันนางนอนเอากันอยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ
นางนอนเบี้ยนกันอยู่ข้างบน
อ่ะช่วยแปล
และเขาก็เชื่อด้วย
ช่วยแปลให้ทิโมธีฟังด้วย
เดย์สบายไม่ถูก
อย่าอย่าอย่า
นะคะอ่ะวันนี้ยินดี
ค่ะ
อ่า
มากนะคะที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ YouTube
YouTube
ทูแฟนเฟสค่ะ
ใช่พวกเราก็เป็นแฟน
Fanfest นะคะ
YouTube ถึงจะไม่มากเท่ากับที่เราเป็นแฟนของ
ค่ะ
YouPorn และ RedTube ก็ตามนะคะ
คุณพี่ด้านด้านหน้านี่
ค่ะ
ตบมือเฮนี่คืออะไรคะ
คนที่กรี๊ดตบมือไม่เท่าไหร่นะคะ น้องเด็กเริ่มถามแม่ว่า what is red pond
ผิดด้วย YouPorn และ RedTube
อ๋อเหรอ
นะคะ
ผสมกันแล้วเหรอ
แต่สำหรับลูกสาวทั้งหลายไป Boyfriend ที วี มันกดโหลดได้เลย
เดี๋ยว ไม่ต้องแนะนำ
อุ้ยหลายคน หลายคนก้มหน้าจดแล้วด้วยตอนนี้
ค่ะ สะกดยังไงนะคะพี่จะได้
แกล้งยกแกล้งยกมือถือไม่ได้ถ่ายรูปนะ แล้วก็จดจดคีย์คีย์ลงไปในโน้ต
พิมพ์ นะคะอ่ะยินดีนะคะที่วันนี้
ค่ะ
มาเอ่อพวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ YouTube Fan Fest นะคะยังไงสัปดาห์หน้าเชิญด้วยนะคะสำหรับงาน
ค่ะ ค่ะ
Keep with Fan Fest นะคะ แหมก็ก็ก็ไปเพจกันทั้งนั้นแหละฉันรู้นะ นะคะอ่ะจริงๆอย่างที่บอกว่าเอ่อจริงๆพวกเราสามคนนี้ก็จริงๆเป็นที่รู้จักก็จากจาก
ค่ะ
YouTube นี่แหละ เราเริ่ม
YouTube
ค่ะ
ต้น
ใช่
ถึงจะแบบเราเริ่มต้นในทีวีอ่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่มีใครดูในทีวีเลยนะคะ
จนจนจนแล้วจนรอดตอนนี้หลายคนก็ยังคิดว่ารายการเรา
ถูกต้อง
on air ใน YouTube อยู่นะคะ
ออนไลน์ใน YouTube
นะคะถามว่าตอนต่อไปจะออกเมื่อไหร่ก็จะบอกว่ารายการกูออกทุกอาทิตย์นะคะ <laughs> นะคะและที่สำคัญนะคะรายการของเราทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการของเราก็ดูผ่าน
ค่ะ
YouTube และที่สำคัญก็คือดูในเวลาทำงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ใส่หูฟังนะคะ แอปว่าคีย์ตัวเลขนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คีย์ชิปปิ้งนะคะ แล้วก็ไหลสั่นเจ้า
ไหลสั่น
ใช่
นายก็งงว่ากับอีกแค่คีย์ตัวเลขนะคะ
ค่ะ
จะสั่งชุดชั้นในมาจากเมืองจีนทำไมถึงต้องไหลสั่นนะคะ
หลายคนไหลสั่นไปเท่าไหร่มีการแบบ
กว่าจะซื้อ
เออ ปรับใจตัวเองเอ้ย เมื่อยจัง
กลบเกลื่อนนิด
ถูกต้อง
กลบเกลื่อนในที่
นึงเดี๋ยวเจ้านายจับได้
ใช
ทำงานอืม
่ นะคะอ่าโอเคอ๋ออย่างที่บอกว่าเอ่อนอกจากพวกเราแล้วจริงๆยังมีเขาเรียกว่าเป็น creator
ค่ะ
Creator
ไม่ใช่ predator นะคะ ตอนที่ซ้อมเมื่อสักครู่เนี่ยแม่คนนี้บอกว่า predator มี
Pre
predator มาด้วยเหรอ อันนั้นกิน
ใช่จะไปเขมือบหัวเพื่อนแล้ว
Predator ทางนี้ค่ะ
อันนั้นกินเนื้อคนนะคะ
ค่ะ
ยังมี creator อีกหลาย ๆคนที่เรียกว่าเป็นที่รู้จักจาก
Creator
YouTube
ใช
หลายคนไม่ได้โด่งดังเฉพาะในกรุงเทพ
่ ค่ะ
เฮ้ย พูดผิด หลายคน
จูนนิดนึง
หลายคนพูดบ้าอะไรวะเนี่ย หลายคนไม่ได้โด่งดังเฉพาะในเมืองไทย
เออ
ค่ะ
แต่โด่งดังเฉพาะในกรุงเทพ
ประเทศกรุงเทพเหรอ
หลายคนโด่งดังไปทั่วโลก
เออค่ะ
เออเป็นที่รู้จัก
นะคะ สร้างแบบสร้างอิทธิพลสร้าง influence ไปทั่วโลก
ใช่
อย่างเช่น creator คนถัดไปของเรา
คน
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นใครเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฟังดิฉันร้องเพลงสักเจ็ดแปดเพลงดีกว่า
อันนั้นแหละเสียเวลา
จากนั้นเสียเวลามากกว่า
มันเสียเวลาตรงเนี้ย
นะคะไม่มีใครอยากฟังด้วยอ้าวไปดูไปพบกับ creator คนต่อไปของเราค่ะ
Makeup Artist หนึ่งในกูรู beauty ของมวลมหาชนสาวไทย กับฝีมือสร้างสรรค์ สดใส โฉบเฉี่ยว และจัดจ้าน แพรี่พาย
คิดนานเทรนแต่งหน้า เธอไปแบบหน้า
สวัสดีค่ะ
แอ
อ่า
อุ้ยเดินออกมาอย่างกับนางงามมาก
เย่อ่ะสวัสดีค่
ไม่อยากเดินตาม
สวัสดี
ะ
โอ้
ค่
เลย
สวัสดีค่
ะ
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะให้เลือกว่าอยากยืนใกล้หรือยืนห่าง
อาเชิญเชิญตรงกัน
ค่ะ ตอบว่ายืนห่างๆนะคะ
ๆนี่ นะคะก่อนอื่นเพื่อนพี่แต่งหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะคะ ขอชมใกล้ๆก็เป็นเทรนด์ที่แพรต้องพูดได้เลยว่าเป็นอายไลเนอร์แบบ
นะคะ
cat eye ค่ะ
เป็น cat eye
แคท
cat
นะ
แคทไ
อ๋อ
คะ
eye
อ
ตาแมว
ถูกต้อง
ใช่คือจริงๆ
ค่ะ
แล้วพวกการแต่งตาแบบเนี้ยต้องใช้พวกอายไลเนอร์ใช่ไหมคะ พวก gel liner แต่ว่าถ้าแต่งอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าจริงๆ
ค่ะ
ซื้อผลิตภัณฑ์มาอาทิตย์หนึ่งใช้หมดแล้ว
<laughs>
เพราะว่าทาทาหนาออกมาสักขนาดนี้
ไม่ได้ใช้เป็นอายไลเนอร์ด้วยใช้เป็นถ่านฝนกับน้ำ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอามาโบกไว้
นะคะทุกคน
ก็เลยใช้ได้นาน
อายไลเนอร์เนี่ยเอ่อยี่ห้อแม็กแต่ว่าพู่กันที่ใช้ยี่ห้อสง่ามายุระนะคะ
เบอร์ห้า
เบอร์สิบสองนะคะ
อย่าไม่ใช่แม็กด้วย ใช้ไฟเบอร์คาสเทลไปเลย
<laughs>
มันจะได้เข้ากันกับสง่ามายุระไป
ไอ้ดินสอสี
ถูกต้องถามถามไปภายนิดนึงเราเราเริ่มต้น
ยกสูงเพราะเดี๋ยว
จาก YouTube ได้อย่างอย่างไร
ก็จริงๆ ก็เริ่มจากเหมือนกับอยากทำผลงานมากกว่า เป็นเหมือนก็แต่งหน้าบนนางแบบเนี่ยแหละ แล้วก็ตัดเป็นวิดีโอแบบชึบชับกับเพลงแบบสนุกสนุกมันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนอยากจะให้เราทำเหมือนกับสอนแต่งหน้าด้วย เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้ดูตาโตทำยังไงให้มันเสื้อผ้าเข้ากับการแต่งหน้ามากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเหมือนกับอ๋อโอเคงั้นเราอยากทำเป็นวิดีโอสอนแต่งหน้าละกัน แต่ว่าของแพรมันจะพิเศษตรงที่ว่าเราจะไม่มีคำพูดเราไม่ได้พูดหรือว่าแบบเออบรรยายสินค้าหรือว่าอะไรเงี้ยเราใช้เป็นภาพกับเสียงเพลง
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูเลยแต่ง
เท่านั้นเอง
อืม
ตา
ใช่
นะเอาจริงๆแบบว่าคนที่เป็นเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากที่บางคนรู้จักกันไปทั่วโลกส่วนมากเขาก็เป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยถือว่าเป็นแค่หนึ่งในไม่กี่คนในโลกนะที่เป็น ที่เป็น makeup guru อ่ะ
เมคอัพมา
อืม
ที่แบบครองใจคนได้มากมายขนาดนี้เอามีอะไรอยากจะฝากบอกกับ YouTube แฟนของเราบ้าง
เออ
นี่ อันนั้นคือสิ่งที่จะบอกเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกเราเราบอกก่อนนิดนึง
หรือหรือเพื่อนนั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยิกกันเล่นสิคะ ฟังฟังเขาก่อนอย่าเพิ่งเล่นหยิกกันอ่ะเออ
อ๋อพี่ค่ะเพื่อนหยิกค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ
แม่คุณ
ก็สำหรับคนที่อยากจะเป็นครีเอเตอร์เหมือนแพรก็ตามจริงๆ YouTube คือเขาเปิดโอกาสให้เราเหมือนกับว่าได้เจอคนใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ เปิดช่องทางอีกหนึ่งช่องทางแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่ดีมาก ก็อยากจะให้เหมือนกับว่าเพื่อนๆที่รู้สึกว่าอยากมีอะไรเป็นของตัวเองก็คือลองลองทำดูก่อน ก็จริงๆกับการหาเหมือนกับว่าตัวตนแท้จริงของเรามันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็ลองทำแล้วทำให้มันดีที่สุดค่ะ
อ๋อลองเริ่มต้นดูนะคะ
ใช่ชอบตรงนี้ลองทำแต่ว่าก็ต้องทำให้ดี
ค่ะ
เออ
ที่สุดด้วยนะคะนี่ตบมือตบมือตบมือ
เอ
อ่ะแพรรี่พรายมาทั้งที ควรจะถามเรื่องเทรนด์แต่งหน้านิดนึง
ต้อง
ค่ะ
เอออย่างช่วงนี้เทรนด์แต่งหน้าเป็นสไตล์แบบไหนมา
จริงๆ ช่วงนี้แพรรู้สึกว่าการแต่งหน้าแบบ make up no make up แพรชอบมากเลยค่ะมันก็ว่า
Make up no make up
ผิวใช่ ผิวคือ
No make up make up
ก็คือแต่งเหมือนไม่
อ๋อเดี๋ยวนะ
Make up no make up
มาใส่ไม้ยมกตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวก็แบบว่าแต่งเหมือนไม่แต่ง
No make up อ๋อแต่งเหมือนไม่
ใช่แต่ง
ใ
แต่ง
เหมือนไม่แต่งใสๆแต่ว่าความจริงคือบอกว่าแต่งหรือไม่แต่งแต่ว่าพูดจริงๆว่ามันบกกันมาเยอะเหมือนกันนะเหมือน
สๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ว่ากว่าจะว่าให้ดูลุคเหมือนกับแบบเฮ้ยฉันแบบไม่แต่งนี่ฉันใช้ผลิตภัณฑ์ประมาณยี่สิบชิ้นอะไรเงี้ย
ความสำคัญมันอยู่ที่
อืม
แต่
การเตรียมผิว
ใช่การเตรียมผิวคือทุกอย่างการวาง
อย่างนี้ อืม
layer การวางคิ้วการใช้สีรองพื้นที่ถูกต้องคือหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกรู้สึกว่าอินกับพวกแบบผิวที่มันดูแบบ dewy dewy ดูแบบ
ดิวี่เออเป็นไง
ยุยยุย
มันๆใช่คือ
คือ glow
ใช่มันจะดูความเป็นแบบมี glow glow หน่อยๆเนาะมันแบบไม่ไม่ใช่ matte
อย่างอย่างคางอย่างคางเพื่อนพี่นี่เรียกว่ายุยมันเป็นเทรนด์แต่นะแบบยุยไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยูยี่แบบ dewy
ไม่ ไม่ใช่ยุย
ดิวี่ดิวี่
ไม่ อ๋อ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 ชุ่มชุ่มชุ่ม
ว่าผิวแบบชุ่มๆฉ่ำๆใช่
อ๋อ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 
ชุ่มอ๋ออ๋อชุ่ม่น้ำ
ชุ่มชุ ม
อ๋ออืม
อ่ะ พูดเฉยๆเดี๋ยวจะไม่เห็น
เออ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 
อยากให้ลองให้แพรรี่พายลองแนะนำดีกว่า
ใช่
ค่ะ
เรามีตัวอย่างมีตัวอย่างเออ
ค่ะ
อ่ะขอเชิญนะขอเชิญนางแบบนิดนึงนะคะ
มีไหมฮะ
ค่ะเชิญเลยค่
ขอเชิญนางแบบนิด
นี
ะ
นึง
่
โอ้ยเป็นนางแบบที่กล้ามากนะคะไม่แต่งหน้าออกมานะคะ
นี่
ถ้าเป็น
นะ
นะคะ
ดิฉันเดินออกมานะคะแพรรี่พายเรียกฉันว่าอาเจกแล้วนะคะ
นะคะอ่ะใครมี
สวัสดีค่
อ่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะใครมีเครื่องพะโล้มาเลยเต้าหู้เราพร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยว
อย่าอย่
ว่า
อย่าง
าอย่า
น้อง
นี้ยากไหมถามจริงสมมติ
จริงๆจะบอกว่าคือพื้นผิวถ้าอะให้น้องเขามองไปทางนู้นพื้น
เออเออ
อ่ะ
ผิวน้องเขาสวยมาก
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นแบบรูขุมขนทุกอย่าง แล้วก็แม้กระทั่งเหมือนใต้ตาแทบจะไม่มีด้วยซ้
นี่
เออจริง
นะ
ำใช่
ด้วยอ่ะ
คะ
ไหมคือทุกอย่างเขามีครบแบบครบครบอยู่แล้วแบบแม้กระทั่งคิ้วตาสองชั้นปากจมูกมาหมดแล้ว
อืม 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 ค่ะ
งายังมีเลย
คือ
มีอะไร
นะคะ
คือใช่คือแทบจะ
ตอนนี้น้องมีทุกอย่างยกเว้นเสียงนะคะ <laughs> น้องเป็นใบ้นะคะ
มีค่ะมีมี
ส่วนดิฉันมีทุกอย่างเหมือนกันนะคะยกเว้นหมดลูก
มีเสียงมีเสียง ยกเว้น
ส่วนดิฉันมีทุกอย่างยกเว้นชีวิตเพราะที่เพิ่งตายไปได้จากนั้นเบอร์เมื่อช่วงสี่โมงเย็นนี่เอง
อ่าอันนี้ง่าย
อย่างนี้ง่ายไหมง่ายไหม
เป็นไง
ง่ายง่ายคือจริงๆสำหรับน้องแพรว่าไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะคือด้วยความที่เราผิวดีอยู่แล้วบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงรองพื้นเยอะด้วยซ้ำ
นะครับ อืมอืม
ค่ะ
ค่ะอาจจะแบบลง primer เบาๆให้รู้สึกผิวดูชุ่มชื้นก่อนแล้วก็อาจจะ
อ่า
เก็บคิ้วให้เป็นทรงแล้วก็เหมือนกับเติมแก้มให้ดูมีสีสันมากขึ้นแล้วก็อาย
ค่ะ อ่า
อืม
ไลเนอร์บางๆนิดหน่อยแล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วปากจะแซ่บขนาดไหนก็อ่าแล้วแต่
เหรอ
จัดเต็มไปอย่าง
เลย
อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวให้
นี้
Pearypie กับน้องลงแบบให้แนะนำกันนะครับน้อง
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะดูว่าหลังจากที่
ได้รับ
ลุลาหลังจากที่ลุลานะคะ
ไปตั้งชื่ออย่าง
ได้ ได้รับคำแนะนำด้วย
ก็นั่งมาลุลา
ชื่ออะไรนะคะ
การแต่งหน้า
กิฟค่ะกิฟ
ชื่ออะไรนะ
กิฟต์น้องกิฟต์อ่า
กิฟอ่า
กิฟนะคะหลังจากที่ Pearypie แนะนำการแต่งหน้าให้กับกิฟแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะอ่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับลุลาแล้วก็
ค่ะ เอ้ยกิฟ
กิฟต์
เขาชื่อกิฟลู
จะพูดว่าอะไรนะ
รู้ล่ะ
ลา
โอ้ยไหวไหมเนี่ย
โอ๊ย ตาย
อ่ะถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้กับกิฟและลุลาด้วยนะคะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
กิฟต์และแพรรี่พาย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ ให้กิฟกับแพนลงไป นะแต่งหน้าก่อนอ่ะขอเสียงปรบมือให้สองคนนี้
อ่ะ
แย
ไปถึงแล้วเออขอบคุณนะคะ
่ค่ะ
ขอบคุณค่
ลงทางด้านไหน
ขอ
ะ
คะทีมงาน
เสียงปรบมือให้สองท่านนี้และขอเสียงขอโทษให้กับเพื่อนดิฉันด้วยนะคะ
นะคะอ่ะโอเค
อืม
อ่ะผ่านไปอีกหนึ่งครีเอเตอร์
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวระหว่างรอ
อืม
การไปเมคอัพ
ค่ะ
นะคะ จะมีโชว์เธอ
เออ
ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรจำสคริปต์ไม่ได้นะคะ
กลัวกลัวผิดอีกกลัวพูดผิดอีก
กลัวพูดผิดอีกนะคะ
อืม
แต่น้องเมื่อสักครู่นี้หน้าเหมือนหลูลาจริงๆนะคะ
ค่ะ
แต่น้อง อะไรคะอะไรคะกรี๊ดอะไรคะ
นี่
ใครคะใคร
กรีดกลองกรีดกลอง
อ๋อกรีดกรอง
นี่คือมีกลองนี่ก็กรีดแล้วเหรอเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอไปดูก็แห่กองยาวกันอยุธยานี่เธอไม่กรีดกันสิ้นใจเลยเหรอจ๊ะ
หรือว่า หรือว่าที่เข็นออกมานี่มีคนอยู่แต่ว่าเราไม่เห็น
เล่นมายากลเหรอ
กรีดทับคนทับคนอย่างเงี้ย
อันนี้เลี้ยงลูกเทพกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ตุ๊กตาลูกเทพ
มีใครพาน้องมาไหมวันนี้ อ๋อบอกก่อนนะ
อ่ะ
อันนี้ลูกอันนี้ลูกเทพไหมคะ ไม่ใช่เนาะ
นี่อ่ะนะคะโชคดีมีเด็กนั่งข้างหน้าโชคดีฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าเป็นเด็กฝรั่งนะคะ
น้องพูดขึ้นมาว่า สวัสดีครับ
ใช่ ลีอูหลอกดูเข้าใจไหมจ๊ะ
อ่ะ
โอ๊ย
ไม่เข้าใจอ่ะ
อย่าอย่า
แล้ว ช่วงระหว่างระหว่างรอเขาเสร็จวงนั้นจะรู้กันแล้วเนาะว่า ว่าจะเป็นวงอะไร
ใคร มา
อ่าแน่นอน
มานะคะอ่ะ เราจริงๆพวกเรากับกับ YouTube พวกเรา เรายินดีมากเราเรียกว่า
ค่ะ
ทำไมเหมือนช็อตอ่ะ
พวกเราเธอเชื่อไหมว่าเธอเที่ยวไทยเนี่ยนะได้รับรางวัล
เหมือน
Silver Button จาก YouTube มาแล้วนะจ๊ะ
อื
เ
ม
เออ
ออขอบต้องขอบคุณมาก่นะคะ
ใช เพราะอะไรถึงได้มา
เรามี subscriber เกิน หนึ่งแสนคนและทางบริษัทของเราเองเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าแสดงความยินดีฉลองการมี
ค่ะ
subscriber เกิน หนึ่งแสนคนด้วยการปิด channel พวกพี่ไปเลย
ย้ายย้าย
ให้ไปรวมกับอันใหญ่ นะคะเรียกว่าเป็น
ปิด channel เธอเที่ยวไทยของเราไป
ใช่อ่ะแต่แต่ว่าจริงๆความประทับใจอย่างหนึ่งที่อ่าอันนี้ความความในใจนะ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าพวกพี่ทำแบบเราสามคนเนี่ยทำงานเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์เหมือนกัน
อืม
เราทำเกี่ยวกับเรื่องทีวีเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกประทับใจ YouTube ในเรื่องของการที่เขาใส่ใจเรื่องของลิขสิทธิ์
เออ
อืม
ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะนี่อันนี้แบบอยากให้ตบมือให้
ใช่
YouTube นิดนึงอ่ะ
คือคอนเทนต์ไหนที่ไม่ไม่ถูกลิขสิทธิ์เขาก็จะไม่สนับสนุนไหมอะ
เพราะว่า เขาก็จะถูกต้องเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราเป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์เราเป็นคนใช้ความคิดเรื่องของลิขสิทธิ์เรารู้สึกว่า
ค่ะ
YouTube เขาเขาเน้นเรื่องนี้
ใช่
นะคะเพราะว่าพี่เองครั้งหนึ่งก็เคยได้จดหมายจาก YouTube ปึกประมาณเจ็ดสิบแผ่น list ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งว่าพวกกูไปใช้เพลงที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์อะไรมาบ้าง เขาตาม list ตั้งแต่เทปที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ บอกเป็นวินาทีวินาทีนี้
ทวง
เออ
นะและใช่แต่เขาก็ไม่
ทวงถามมา
ใช่
ได้นะเขาไม่ได้ว่าเขาบอกว่าให้ไปแก้ไข
อืม
อ่า
อ่า
เออให้ไปแก้ไขเพราะว่าเพลงที่คุณใช้นั้นผิดลิขสิทธิ์
ใช่
เจ็ดสิบหน้า
ค่ะ
เรานั้น professional อยู่แล้วก็แก้ไขด้วยการลบแม่งทิ้งทั้งหมดเลย
อืม หลายหลายคนที่มาถามว่าอุ้ยตอนนั้นไม่มีตอนนี้ไม่มีไม่ใช่อะไรนะคะมันผิดลิขสิทธิ์นะคะ
อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยลบทิ้งค่ะ
อืม
เราก็เราก็กลัวจะต้องมีเรื่องมีราวกับทาง YouTube
ถูกค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลังจากนั้นเราถึงได้เรียนรู้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็เลยเวลาจะใช้เพลงลิขสิทธิ์เราก็จะไปยืดยืดทำนองให้มันยาวเหมือนกับ
ให้ดูไม่ใช่เพลงเดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนบิดบิดโน้ตนิดนึง
เหมือนเอาเทปให้ตากแดดนิดนึง
เออ
นะคะก็เป็นเทคนิค
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเราเคยละเมิดลิขสิทธิ์วงต่อไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
นะคะ
อืม
อวดอ้างวงต่อไปนิดนึงดีกว่า
อ่า
เออ
เดี๋ยวสิ
แอบเห็นสคริปต์หรือเปล่าเนี่ย เขาบอกโง่ปะค่ะพี่เขาก็เขียนอยู่ตรงนี้ว่า Slot Machine
เออใช่
เขาเขาก็รู้กันหมดแล้วทะล็อตมา
แกแกเขา
แต่ก็ยังเซตวงไม่ได้แล้วเขาบอกระหว่างเขาเซตวงให้ฉันพูดอะไรไปก็ได้อันนี้ก็ยื้ออยู่ นี่ก็พูดยื้ออยู่
บอกความจริง อืม
วงต่อไป เฮ
โอ้โห้
ยเอ้ยแกรบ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 
เออมันต้องเห่เรือกันไปแล้วเนี่ยมันต้องเห่เรือไปแล้ว
เอา นี่ก็เร็วๆกันด้วยสิโว้ย เออ นะ
เขาเริ่มไล่ที่มาแล้ว
วงต่อไปเนี่ยนะคะ อย่าแอปแอปถ้ามันไม่รู้นิดนึงนะคะ เขาเคยเป็นวงเล่นเป็นวงเปิด
ค่ะ
ให้กับวงดนตรีระดับโลกมาแล้วนี่นั่นก็คือวง
เออ
เฉลียง เก่าจัง แล้วแล้ววงเฉลียงต้องมีวงเปิดทำไม
อ่านยังไง
บ้าหรือเปล่า
วงเสลียงต้องมีวงเปิดด้วย
ผิดเหรอ ไม่ต้องมีวงเปิด
ไม่มี
แล้ววงเปิดเป็นวงนี้ด้วย
วงที่ต้องมีวงเปิดก็คือวงสุนทรภรณ์ เพราะเขาจะเอารุ่นเด็กๆมาก่อนสุนทรภรณ์จูเนียร์
แล้ว
พวกเป็นวัยรุ่นที่ว่าเพิ่งเข้าวงไอ้มาลองเปิดก่อนที่จะเอาพวกจิตติมาเจือใจ
อ๋อ
สวัสดีประกาพันธ์เสาเทพวงไงออกมา
ดู
อ่าเสร็จแล้วเนาะเออครับ
ฮะยืนยืนได้พอดีเลย
โอเคเลยพอดีหมด
โอเคเลยอะ
หมดมุกรอบนี้เดี๋ยวไปคิดรอบใหม่ก่อน
ใครเอาขนม ใครเอาขนมอะไรนะที่ข้างในมันเป็นไส้กรอกอ่ะแล้วก็ทอดลงไปเนี่ย
โป่งเน่งโป่งเน่ง
ใครเอาโป้งเหน่งมากินวันนี้วะ
ของวงเขา
เฟิร์สหิวเหรอเฟิร์ส ก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
อ้าว
ว่า
เลยยังไม่ได้บอกเลยว่าเล่นวงเปิดให้กับใคร
เออ
Linkin Park
เย้
ซึ่งหลายคนเห็นปุ๊บตกใจเลยโจอี้บอยไปเล่นเปิดให้ตัวให้ Linkin Park ทำไมเพราะหน้าเขาคล้ายกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้โห มาเต็มเลย เฉลียงก็มาดิ สุนทราภรณ์โจอี้บอยมาหมดเลย
นี่จากการมางาน
นึกทั้งหมดไม่ใช่
YouTube วันใช่จากงานจากการมางาน YouTube FanFest ครั้งนี้สอนให้พี่รู้ว่า พี่ต้องเลิกกินเหล้าก่อนขึ้นเวทีได้แล้ว <laughs> นะคะอ่าไม่ให้เสียเวลา ไปเจอกันเลยดีกว่า Slot Machine